มาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะอยู่กับผมคอนเซปต์เดิมนะอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะ วันนี้ผมมีตัวสปอร์ตซีดานเข้ามาใหม่ นะครับคันนี้นะเป็นตัว Honda Civic นะครับ 1.8 EL ปี 2018 เลขไมล์60,000นะครับจะสวยจะเด็ดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนเพจธอร์ออโต้ด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมเนทธอร์ออโต้นะครับ เราอยู่ที่บริษัทนะธอร์ออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยนะครับ เลขที่ตั้ง 60 นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้นะตรงคอนเซปต์เหมือนที่ผมแจ้งอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะ วันนี้ผมมีสปอร์ตซีดาน นะครับ ที่ต้องบอกว่าหล่อไม่ตกรุ่นถึงตัวใหม่จะออกนะ ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้นะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เด็ดแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาปรับใหม่ ประหยัด สุดๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ นะครับ Honda Civic นะครับคันนี้เป็น Civic FC เลยนะ มือเดียวป้ายแดงนะครับปี 2018 1.8 EL นะครับ ตัวรถนะครับผมบอกเลยว่าเลขไมล์65,500 กิโลนะครับรถสวยจัดนะนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ปี 18 ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ 605,000 บาทนะคุ้มมากๆนะเปิดตัวป้ายแดงคันนี้ก็ราคากระจุยเหมือนกัน นะคันนี้ที่ราคา drop ลงเพราะว่ามันมีตัวโฉมใหม่ออกมานะที่เป็น Civic FE นะครับก็เลยทำให้ตัว FC เนี่ยราคาค่อนข้าง drop นะครับแต่ออปชันภายในเรื่องการใช้งานนะแล้วก็อัตราเร่งเป็นทั้งเรื่องประหยัดน้ำมันนะที่สุดแล้วนะกับ Civic ตัวนี้ นะครับด้านหน้า Civic FC นะเขาจะออกแบบดีไซน์มาให้ตัวรถเนี่ยดูแบนราบและกว้าง นะครับนะแล้วพวกระบบส่องสว่างด้านหน้าเขาจะเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ นะครับโปรเจคเตอร์ที่เป็นดวงหลักนะครับไฟเลี้ยวนะตัว daytime running light นะไฟส่องสว่างกลางวัน นะครับไฟสูงนะครับแล้วก็ตัวกระจังเนี่ยคิ้วเนี่ย เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับเป็นโครเมียมหมดเลย นะตัวรถได้เป็นสีขาวด้วยคันนี้นะครับไฟหน้าซ้ายขวาโคมแท้เดิมโรงงานนะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ นะตัวนี้ของ FC เนี่ยจะมีไฟเลี้ยว2จุดนะจะมีที่โคมด้านหน้านะครับ แล้วก็ มีที่แก้ม นะครับ อันนี้จากโรงงานเลยนะ อยู่ที่แก้มตัวนี้นะครับแล้วคันนี้ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับรถบางๆนะครับรถใหม่ๆ ป้ายแดงมือเดียวนะครับล้อแม็กก็เป็นลาย EL ตัวท็อปนะครับเป็น two-tone ข้างในเป็นสีดำ gloss high black นะครับแล้วก็ปัดหน้าเงา นะครับสวยๆนะคันนี้ก็เป็นยางFirestone นะครับปี 2021 นะครับดอก TT นะเก็บเสียงนะครับเก็บเสียงได้ดีแล้วก็รีดน้ำได้ดีเงียบๆเลยคันนี้นะดิสเบรก4ล้อ นะครับ นะตัวนี้ก็ ด้านข้างนะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับก็มีไฟเลี้ยวตรงปลายเหมือนรถปกติทั่วไปนะแต่ตัวดีไซน์กระจกก็จะแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง นะครับตัวนี้ราคา 650,000 นะครับก็คนที่มีรายได้สัก 25,000 หรือ 20,000 นะก็สามารถซื้อคนเดียวได้นะครับถ้ารายได้ไม่พอก็เอาคนที่บ้านมากู้ร่วมได้นะหรือว่ามาค้ำประกันรวมรายได้กันได้นะครับบอกได้ทุกอาชีพนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ก็ กระจกทุกอย่างนะครับเดิมหมด นะครับกุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับแล้วก็มีตัว เขาเรียกว่า Engine Remote Start แล้วกันนะครับที่ผมเคยทำไปในคลิปก่อนๆที่สตาร์ทจากรีโมทเพื่อ warm เครื่องเปิดแอร์ไว้นะในกรณีที่รถเราจอดตากแดดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถ standard เดิมนะครับไม่มีกันสาด ไม่มีกันชนไม่มีสเกิร์ตด้านข้างไม่มีสเกิร์ตด้านหน้าคือเป็นตัวเปล่าๆ EL แบบ pure ๆเลย นะรถเดิมๆนะครับด้านในของ Honda เนี่ยนอกจากตัวล้อแม็กที่สวยงามแล้วนะครับตัวกันเนี่ยกันโคลนด้านในเนี่ยเขาทำเป็นกำมะหยี่มา นะครับล้างออกง่ายนะครับ นะไม่งั้นขี้โคลนขี้ดินมันดีดเข้าในรถหมดนะครับก็สะดวกสบายนะครับชุดสีสีขาวมุกนะครับเดิมทั้งคันนะไฟท้ายตรงรุ่นเลย EL นะครับ นะเป็น LED นะครับด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Civic โลโก้ Honda นะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบ นะครับคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มี diffuser มาอย่างเดียว นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับมีกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับ Honda Civic นะรถสมัยใหม่จริงๆมีกล้องกันแทบทุกรุ่นแหละนะครับแล้วก็ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระ นะดูได้เลยนะว่าปริมาตรเนี่ยค่อนข้างกว้าง นะครับขนของได้สบายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะพับเป็นระดับไป นะครับ ล้อยางอะไหล่นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกวางลงไปนะครับแม่แรงหูลากอะไรต่างๆอยู่ครบนะโครงสร้างตัวรถ เดิมๆนะดูซีลทางมะพร้าว นะครับแล้วก็ พวกซีลตัวเนี้ยมันก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ข้างใน นะฝากระโปรงเดิมหมด นะครับอันนี้รถ standard หมดเลยนะเนี่ยนะคันนี้คือเป็น EL จริงเป็น EL ที่มาแบบเป็นรถตัวเปล่าเลยนะคือไม่มีสปอยเลอร์ไม่มีชุดแต่งแต่ว่าราคาสุดประหยัด 605,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในของ EL นะครับว่า มันจะโดดเด่นขนาดไหน นะครับโดดเด่นขนาดไหนนะดูตัว EL นะครับคันนี้สะดุดตาตรงไหนรู้ไหม นะไม่ใช่ที่เบาะนะดูที่พื้น นะเป็นพรมแบบของ Black Liner นะของ Black Liner เข้ารูป 3D ตรงรุ่น Civic FC นะครับต้องบอกว่าสะอาดตามากพอมันลงไปปุ๊บมันพอดีหลุมพอดีทุกอย่างดีหมดทำความสะอาดง่าย นะครับแล้วตัวเบาะก็เหมือนเดิมนะเป็นเบาะหนังสีดำนะแล้วลักษณะตัวเบาะที่ผมเคยบอกว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นระนาบนี้มันจะแหงนขึ้นมันจะแหงนขึ้นนะครับมันจะทำให้เราอ่ะนั่งสบายเวลาเรานั่งข้างใน นะครับพวกช่วงท่าเวลาเรานั่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเบาะปกติเรานั่งตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่พอเป็น Civic นะครับ ขาเราจะงอขึ้นประมาณนี้นะแล้วก็ใส่ขาเข้าไปด้านล่างเนี่ยห้องโดยสารกว้าง นะครับ legroom headroom สบายเลยเนี่ยนั่งแบบวิ่งยาวๆได้เลย นะแล้วเวลามองจากด้านหลังไปด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าโปร่ง โปร่งมากนะคือนั่งสบายมากกระจกก็เป็นไฟฟ้า4บาน เป็นออโต้คู่หน้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เครื่องยนต์1,800 iVTEC มีโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าว่าโหมดการขับขี่ทุกอย่างนะครับ ใช้งานยังไงอะไรยังไง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ มาพร้อมปุ่ม Start นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึง นะเป็นสี่ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงแล้วก็เอนนี่ได้นะครับ พรมเนี่ยดีมากนะของตัว black liner ผมไม่ได้ขายแบรนด์เขานะ แต่คือผมเคยสั่ง มาใส่ให้ลูกค้ามันสวยจริง แล้วพอมาเจอคันนี้อีกก็เลยถูกใจ นะครับคันนี้เป็นตัว รีโมท Engine Start รีโมท นะครับ Smart Keyless เนี่ยแกะได้นะตัวนี้ก็เอาไว้แบบ เข้าเกียร์ เวลา รถอยู่เกียร์จะจอดให้เขาเข็นได้เนาะเข้าเกียร์ N นะเนาะ นะครับขึ้นมาปุ๊บเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเลย นี่เครื่องยนต์1,800พวกหน้าจอเรือนไมล์ก็จะทำงานแบบนี้ นะครับ นะก็จะเป็นเข็มกวาดมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์65,000นะครับ750กิโลนะครับตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ฝั่งนี้นะครับปรับควบคุมตรงนี้ นะครับแต่ว่าปุ่มนี้สามารถเปลี่ยน จากหน้าจอได้นะเปลี่ยนดูโหมดจากหน้าจอได้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Cruise Control นะครับเป็น Cruise Control จำง่ายๆเลยรถญี่ปุ่น Cruise Control อยู่ฝั่งขวาหมด นะ ฝั่งขวาหมดแทบจะทุกรุ่น Cruise Control จะอยู่ฝั่งนี้ นะถ้าเป็นรถยุโรป Cruise Control บางทีมันก็อยู่ฝั่งนี้ บางคันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับคันนี้ก็ระบบ ไฟหน้าก็จะเป็น เปิดปิดออโต้ นะครับเปิดปิดออโต้นะตรงโลโก้ตัวนี้เปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็น manual นะครับแต่ว่าไฟหน้าเป็นระบบ automatic นะครับถ้าเราเปิดออโต้ไว้เนี่ยไฟ daytime มันก็จะติด นะครับมี traction control การลื่นไถลนะเท่านี้ก็เพียงพอนะพวงมาลัยก็จะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้า นะครับหนังสามก้าน นะครับสวยๆนะแล้วก็เดินด้ายสีเทาๆมานะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้ นะครับเป็น touch screen นะครับเป็น touch screen นะก็ มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ มันก็จะเป็น touch screen แบบนี้เวลาเราเลือกใช้งานก็ เลือกได้เลยว่าจะใช้อะไรนะกดเมนูกด home แล้วก็เลือก โทรศัพท์ข้อมูลทุกอย่าง นะครับก็ ดูได้นะคำนวณระยะทางนะว่าเราใช้ไปประมาณเท่าไหร่ก่อนหน้าก็คือ 6.8 กิโลลิตรโดยเฉลี่ย นะครับก็อาจจะขับมาเร็วพอสมควรนะมันก็จะมี memory อยู่ว่าบันทึกระยะทาง trip A trip B ว่าวิ่งเท่าไหร่ นะครับอันนี้ trip A ไป 28,000 นะรถเลขไมล์ 65,000 นะครับรถปี 2018 นะครับซึ่งยังไงก็ประหยัด นะครับ นะแล้วก็ระบบอุปกรณ์และทุกอย่างเราสามารถเช็คได้จากหน้าจอหมดเลย ดูว่าพวกเวอร์ชั่นของตัวแอปมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เป็นเกียร์ เกียร์เขาจะมียิบย่อยหน่อยนะ P R N D นะเกียร์ D คือเกียร์ drive ปกติเกียร์ S คือเกียร์สปอร์ต นะครับเกียร์ low คือมันจะหนืดๆหน่อยเวลาเราใช้นะจะขึ้นเขาลงเขาได้สบาย นะครับเกียร์มันจะทดไม่เกินเกียร์3อ่ะมันจะวิ่งได้แค่ประมาณนั้นเกียร์3เกียร์4นะครับคันนี้เป็นระบบเกียร์ CVT ด้วยนะครับนะมาพร้อมโหมดประหยัดน้ำมันนะ Eco Mode นะ Econ Mode นะครับแล้วก็แน่นอนรถหรูๆแบบนี้ก็ต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับสะดวกสบายนะเหมาะกับรถสไตล์แบบสปอร์ตซีดานนะ auto brake hold มีให้นะที่เท้าแขนเนี่ยสไลด์ได้นะ สไลด์เอา สไลด์ได้นะครับถ้าวางอย่างเงี้ยมันจะวางแขนไม่ค่อยถนัดเวลาต้องสไลด์มานิดนึงนะจะวางแบบพอดีเลยนะครับแล้วก็เปิดได้นะเปิดขึ้นยาวเลย เก็บของอะไรได้สบายอันพวกนี้ย้ายตำแหน่งได้นะครับ เราจะให้แก้วน้ำวางตรงไหนเราก็ย้ายตำแหน่งเอาได้สบายๆนะครับมีตัว USB ให้อีกนะครับพวก HDMI ของ Civic มันอยู่ด้านล่างนะอยู่ตรงนี้ นะพวก HDMI AUX Power Outlet ต่างๆอยู่ด้านล่างหมดเลย นะครับ เนาะต้องบอกว่ารถสวยจริงคันนี้นะไมล์ 65,000 นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ สำหรับลูกค้านะที่กังวลกลัวออกรถไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าอาชีพอะไรนะก็สามารถออกรถ Honda Civic ได้นะเพราะว่าราคาตัวรถเนี่ยมันปรับลงมาแล้ว นะครับมันปรับลงมาแล้ว นะครับก็คือแทบทุกอาชีพเลยนะเกษตรกร นะครับ ธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจราชการนะครับ ไรเดอร์ก็มาเลยได้หมด เพราะว่าตอนนี้นะครับไฟแนนซ์เปิดกว้าง นะครับสำหรับกลุ่มอาชีพอิสระ นะครับขายของออนไลน์ทุกอย่างได้หมดนะดูเครื่องนะเปิดมานะ คือว้าวเลยอ่ะคือรถสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวด้านบนฝากระโปรง นะพวกเมนอาร์คต่างๆนะครับเนี่ยครบเลยฝากระโปรงเดิม นะครับแล้วก็พวกตัวเลเบลอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับตัวน็อตนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับดูนะเดิมหมดเลย นะคาน แก้มข้างตัวตั้งนะครับเบ้าหัวโช้คเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะสักตัวเลย นะ สวยมากนะเครื่องยนต์ 1,800 นะเป็นคอยแยกนะครับ ระบบเกียร์ CVT นะครับรถสวยๆนะแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งโอเคถูกต้องนะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้ นะครับ คันนี้คือ Honda นะ 1.8 นะครับเป็น Honda Civic นะปี 2021 นะเอ้ยไม่ใช่ปี 21 สิขออภัยนะปี 2018 นะผมจำสับสนแล้วปี 2018 นะครับเลขไมล์ 65,000 นะครับราคา 605,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้ก็รีบโทรเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับหรือจะเข้ามาดูรถก็ได้ นะครับที่บริษัทธอร์ออโต้เลยติดถนนใหญ่นะครับรถทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์1ปีออกได้ทุกอาชีพมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน นะครับวันนี้ผมเนทธอร์ออโต้นะครับกับรถสวยๆต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ